เฮ้ยโยสวัสดีทุกคนสวัสดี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 
สวัสดีครับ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 
เดวดีพี่เดวดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับดีครับ
วันนี้เรา อยู่ในเกม Minecraft Bed Wars ที่เล่นกันเองนะครับ
ไอ้อย่าตีดิ ยูฮ
เอ้
ไม่อยู่ในเซิร์ฟอย่างนั้น
โห
เย่เย่เย่ตบมือแปะแปะแปะ
เอ้ยเอ้ย
อยู่กับบอลอยู่กับฮาร์ดนะครับอยู่กับบอลอยู่กับฮาร์ดแล้วก็อยู่กับ นิว
นิว ครับ
ไอบอลมันกดอ่ะมันกดไงมันเลยพาพี่เหวอไง
ครับผม ผมขอโทษผมไม่รู้มันคืออะไรไง
คือแบบ โอ้ไม่รู้ได้ไง
พี่อย่าลืมชื่อน้อง
ไม่รู้ได้ไงบอลไม่ถามจริง มึงเข้ามา
ไม่
2-3 รอบแล้วเข้ามาเล่น 2-3 ตาแล้ว
ผมไม่ตอนแรกมันขึ้นไปให้เลือกสีไงแล้วผมก็เลือกไปแล้วผมก็กดอีกรอบมันก็เป็นสีที่ตัวเองเลือกไง
แหมไม่รู้มันคืออะไร ตอแหล
จริงๆ
โอเคไปเลือกสีกัน
โอเค
ผมสีเหลือง
เอ้ย
ผมต้องสีชมพูอยู่แล้วครับ
ใหญ่บอล
บอลสี
เออ
ตัวขาว
ขาว
สายฟุ้งฟิ้ง
ไงบอลต้องตัวสีขาว
ไป ไปครับผมไปครับผมมาเด้มา
ไป
ไป
เด้เข้ามาดิครับ
เริ่มเริ่ม
มาครับมาครับเคยกลัวที่ไหนอะ โดนลุมยังไหวอะ
มาครับมาครับ
โดนลุมยังไหวอะ
ทุกคนคิดว่าใครจะแพ้ก่อนครับในนี้
ไอบอลครับ
บอลครับ
ผมว่าผม
บอลครับ
แน่นอน
ผมว่าผมครับ
พี่ว่าบอลนะ
ไม่ครับ ใช่ครับผมแน่นอนครับ
หน้าหมันไส้สุดในทีม
ใช่ครับก็มาดิครับ
จริงๆพี่
โดนลุมสามก็ไหวอะครับ
โอ้โห
เอ้า
พูดเกินพูดเกิน
พวก เราคิดว่าถ้าเราตัดกำลังไปได้สักคนหนึ่งแล้วเราเข้าไปสู้กันเองว่าดีกว่าปะ
ดีว่ะพี่ผม
เฮ้ยผมว่าดีนะ
นะเอางั้นแล้วกันเอาไอ้
เออมันดีแล้วพี่
โห
บอลก่อน
เอ้ยเดี๋ยวบอกไม่มีการจับมือ ไม่มีการจับมือโกง
ไม่มีการ
ไม่ใช่จับมือครับแค่ตัดกำลังครับแค่ตัดกำลังครับ
โกง
ตัดกำลังครับคุณ
โอ้โหโอ้ยโกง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 ครับโกง
ใครโกงครับใครโกงครับ
เอ้ยไอ้สีชมพูฝั่งนู้นน่ะใจเย็นไอ้หนุ่ม
เฮ้ยผมยังไม่ทำอะไรเลยผมว่า
ผมให้คุณคืนคำผมให้คุณคืนคำ
ผมขอโทษครับผมคนเดียวไม่ไหวครับ ก็มาดิครับโอ้โหกลัวที่ไหน
โอเค โอ
พี่บอลพี่บอล้พี่บอลผมว่าว่าไปก็ตัดสีแดงก็ดีเหมือนกันนะ
บอลพูดแล้วนะบอล
อะไรนะ
ตัดสีแดงอะ
ตัดสีแดงตัดสีแดงมือธนูมือธนูแม่นที่เป่งเลยคนเนี้ย
ตัด
เฮ้ย
คนแม่นอ่ะมือธนูอ่ะ
เนี่ย ไม่จริงครับไม่จริงไม่จริงไม่จริงพี่กากสุด
โอ้โห ย้อนไปดูกับคลิปพึ่งเลย
มือธนูโคตรแม่นอ่ะโอ้โหเก็บไปตั้งหลายคนอ่ะคลิปพึ่งอ่ะ
เอ้ ย ไม่จริงไม่จริงเขาหาวิธีลุมผมครับทุกคน
เฮ้ยโหโหโห
เฮ้ยพี่บอยเขาอาจจะฟุกก็ได้ผมเชื่ออย่างนั้น
พี่ ฟุกมาตลอดเลยนะที่เล่นกับพวกเองอ่ะ
เอา
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อครับไม่เชื่อ
เฮ้ยจริงพี่ฟุกก็ตลอดเลย
ใช่เหรอ
จริงพี่ยิงไม่
ธนูอะไร จะแม่นขนาดนั้น
จริงๆพี่ยิงไม่เคยแม่นเลยพี่แบบโอ้โหแบบ ฟุกตลอดอ่ะพี่แบบเฮ้ยโดนเหรอวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะไม่นะไม่น่าเชื่อเลย <laughs> คำพูดไม่น่าเชื่อเลยครับผม
จริงจริง มันคือเรื่องจริง
จริงนี่คือแม่น
จริงออกมาจริงออกมา
จริงจริงคือไม่แม่นเกี่ยวอ้อยได้เลยเกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อย
<laughs> จริงนี่คือแม่นจริงนี่คือแม่นนะ
ไม่แม่นไม่แม่น แม่นบ้าบอเลย
ฮาร์ด เราก็ใจเย็นเราอย่าเพิ่งทำอะไรกันเลยเนาะ ใช่ไหมน้องฮาร์ด
คือผมอยู่ คือเราอยู่ใกล้สีอะไรกันบ้างเนี่ย
ผมอยู่
ผม
ไอ้บ
ใกล้สีขาวครับสีขาว
ผม เออไม่อยู่ใกล้ใครเลยพี่
วันนี้เราสบายไม่อยู่ใกล้ใครพวกเราสบาย
ตอนนี้
ดีดีดี
จะพยายามไม่เปิดศึกกับใครนะ
อุ้ย
ฮาร์ดพี่ก็ไม่เปิดกับเองนะพี่รู้ว่าเองเก่งพี่ไม่
ล่วง
อ่ะโอเคโอเค
เปิดกับเองนะ
ผมไม่ได้เก่งอะไรหรอกผมแค่ ผมก็ไม่ได้กลัวใครอยู่แล้ว
ก็พอตัว
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยก็พอตัวว่ะ
พอตัวไม่กลัวใครนี่
พอตัวพอตัว
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
จัดจ้านในย่านนี้ฮาร์ดบอกผมมาจัดจ้านในย่านนี้
ใช่
โห
คือเผ็ดสุดใช่ไหมในย่านนี้
ใช่ส้มตำที่ว่าเผ็ดยังไม่เด็ดเท่ากับผมอะคิดเอาดิ
คือฮาร์ด
เย้เลย
เย้เลยเฮ้ยวันนี้แม่งไม่จางว่ะ
วันนี้ไม่จาง
พี่ปูให้ขนาดนี้อ่ะพี่มดปูให้ฮาร์ดบอกพี่มดปูให้อ่ะทำไมอ่ะต้องถูกต้องหน่อยต้องหน่อย
เดี๋ยว diamond นี่ทำอะไรได้มั่งเนี่ย
โอ้ย diamond อะ
ก็ดูดิ diamond มันทำอะไรได้
diamond แรปได้แรปได้
ยาว
โยโยโยโห
ยอ
เก็บทรงไม่เคยอยู่เราก็เมาอยู่นี่มี
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
พุทธิเบล
พลังของดี
เป็นนี่มันเพลง
สูบแล้ว
สวัสดีพี่สวัสดีพี่
อะไรบ้าง
เอ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
คืนใจ
สวัสดีพี่สวัสดีพี่สวัสดีพี่
เอ้ยฝั่งนู้นมีการพันธมิตรไปน่ะเอาละครับเอาละครับ
เออเออเออ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวเอาละครับคน
อืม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 อื
พี่
นู้นหนีไปแล้ว
ม คุณน่ะนะ คุณน่ะนะ
ไม่ก็แบบ ให้เขาตายใจอะแบบหลอกอะหลอกล่ออะ
อ๋อให้เขาตายใจ
อ๋อหลอกล่อหลอกล่อ
ล้อหลอกล้อหลอกหลอกล่อ
หลอกล่อพลิกแพลงไงแบบให้ตายใจไว้ก่อนอะแบบจะบุกมาเลยอะ
เฮ้ยเอาวะ
อ๋อพริกเผ็ดนะพริกเผ็ดนะพริกเผ็ดนะ
พลิกเพชร พี่ขโมยเพชรผมเหรอ
ใครขโมยมันคือบ้านของคุณเหรอ
พี่บอล
ฮ่าฮ่าฮ่า
ใครขโมยใครขโมยครับ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะมันขึ้นว่าอะไรวะ
โอ้พี่
เอ้ย diamond 4ทำทองคืออะไรวะ อ้าวพอจะเงียบก็เงียบกันหมดเลยเอ้า
เอาก็
เฮ้ยใช้สมาธิใช้สมาธิ
เออ
เมื่อกี้ไอพริกเผ็ดมันไปไหนแล้ววะ
<laughs>
เอ้ยไอสีชมพูมันเงียบกริบเลยว่ะสีชมพูเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ เฮ้ย
ไม่ผมกำลังตั้งใจอะเอาดึงเกาะ
ใช้สมาธิใช้สมาธิ
คนนี้เขาตั้งใจจัด
นอนอยู่แล้วพี่ความแม่นของผมมาระดับพระเจ้า
ใช่เหรอ
อย่านะ
นี่คืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแป๊บนึงนะ เพชรมันเอาไว้ทำอะไรเนี่ยผมยังงงอยู่เลย
เพชรไปทำอะไรเนี่ย เพชรไปทำอะไรวะ
อ้าวลูกเองเฮ้ยโอ้เอ็มมาโล
โอ้พี่
เอ็มมาโล10 เมตรเอ็มมาโล10 เมตรโอ
emerald 10 เมตร
้
หลอกล่อไงซอกแซกลิกเล็กอะไรอะ
เอาวะเอาวะเอาวะ emerald 10 เมตรได้ร่วมไปแล้ว
เอ็มมาโล10 เมตรผม
เฮ้อ
ก็บอกแล้วแบบอย่าเข้ามาบวกอ่ะ อืม
ใครอยากเข้ามาบวกใครอยากเข้ามาบวกครับเอ้ยอย่าพี่ขอร้องมาดิมาดิมาดิ
คนนี้ พี่ขอร้องร้องเพลงอะไรพี่
มาดิ มาดิมาดิมาดิ
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่เฮ้ย
คอยอยู่ ก็เมาอยู่ดีขอบคุณที่มีคนเล่นด้วย
มาดิครับมาดิครับ
ปะดับปะดับ
เอาละเอาละเอาละ โหดเกินอุ้ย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 ธนูเทพธนูเทพเฮ้ยเขา
เฮ้ย
โอเคผมตก16เม็ดกู
ได้ธนูแล้วว่ะ เขาได้ธนูแล้ว
อะไร <laughs> ฮัทเป็นอะไรนะฮัท
6เม็ดร่วง <chuckles>
เป็น26เป็นล่วง
โอ้ ใช้ยังไม่เป็นเลยร่วงตายแล้ว
กลับบ้านไปเก็บเม็ดกัน
เก็บไม่แหละ
เม็ด
<laughs> เก็บเม็ด
เก็บไม่ไรอ่ะเก็บไม่ไรอ่ะโห
มาดิ
พี่ใจเย็นพี่พี่ใจเย็นพี่พี่ใจเย็น
คืออะไรอ่ะ
คุณมาแบบทำผมร่วง emerald 10 เม็ดนะครับคุณมาทำผมร่วงอะครับ
<laughs> พี่ผมขอโทษ เข้าใจไหมพี่
ฝั่งนู้นเขามีอะไรกันวะ
เออโอเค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 
ฝั่งนู้นเขามีอะไรกันวะ
เก็บฟาร์มแค้น
เอโดนยิงน้องผมเหรอ ยิงน้องผมเหรอ
เอาได้ดิ
มาดิ
มาดิมาดิ
อะไรอะคุณ
มาดิครับ
มาดิครับมาดิครับ
มายิงผม
เฮ้ยเก่งกันอยู่ฐานนี่ไม่มีฐานนะเนี่ยไม่มีฐานนะเนี่ย
เอ้าก็ไม่ได้อะไรหรอก เอ้ยไม่โดน
มาดิครับ มาดิครับ
เอ้ยเอาดิเอาเข้าหลังเลยเข้าหลังตีแตก
เฮ้ยจะทำไมล่ะ
จุ๊บ
เฮ้ยพี่อุตส่าห์ไม่ยิง
สวยน้อง สวยเอ้
โอ้โหพี่อุตส่าห์ไม่ยิง
ย
ได้ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวละผมไม่ไหวละผมเจอศัตรูละ
ไม่ไหวไปแล้วพี่ ไม่ไหวไปแล้วพี่ปวด
<laughs>
ผมเจอศัตรูละผมเจอศัตรูละ
ขี้เหรอ เอ้ยหาแท็กหน่อยน้องชาย
เออผมอยู่นิ่งๆผมดีกว่าไม่เปิดศึกใครละ
เออ
เออผมไม่ได้ตั้งทีมนะผมไม่ได้ตั้งทีมนะ ผมไม่ได้ตั้งทีมนะแค่ฮาร์ดเขาอยากไปเก็บไอ้อะไรวะไอ้สีไม่สีเขียวอ่ะ
เอมเมอรัลครับเอมเมอรัล
เออ
เออ
เอ้า
เอา
อยากตายก็ไม่บอก
ทำไมผมร่วงวะ
สวยสวยครับสวย พี่บอลเราซุบซิบเก็บตัวเลยว่าตอนเนี้ย
สิบอะไรวะไม่มีสุดซิบหรอกพี่อ่ะ
เก็บตัวเลยว่า
ที่บอกเลยของพี่ที่ตกไปถือว่าคลิปนี้ต่อให้น้องแล้วกัน
เฮ้ยแอบ
ใช่เหรอ
ไปทุบเตียงผมเปล่าวะ
นี่ พี่ ไม่ทุบพี่ไม่ทุบของใครอย่างนั้นอ่ะพี่แบบพี่มีคนหนึ่งที่พี่อยากจะจัดการก่อนอ่ะแล้วค่อยแบบ
เฮ้ย
เออ
ไปสู้กับคนอื่น
อ๋อ
เดินผ่านโชว์เลยเดินผ่านโชว์เลย
ใครครับพี่
อ่า
เอ้โห เดินผ่านโชว์เลย
เตียว
ทำเป็นมองไม่เห็นโชว์เลยพี่บอกเลย
คนนี้เขาเกิด
เอ้ย
เฮ้ยไม่ได้พันธมิตรนะบอล
ไม่พันธมิตรครับแกล้งมองไม่เห็น ผมบอกเลยผมจะเอาจัดไอ้จัดจ้านในย่านเนี้ยผมบอกเลย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เย้จัดจ้านย่านนี้ใครวะ
ผมจะเอาไอ้จัดจ้านในย่านเนี้ย
ใครวะจัดจ้านย่านเนี้ยโอ้โห
<chuckles>
เฮ้ยใครวะไม่ได้กลัวอะไรหรอก
จัดจ้านได้ยากดีเหรอฮะ
เอ๋แถวนี้แม่งเถื่อนวะ
อันนี้แม่งเถื่อน เฮ้ยอะไรวะ
ผมจะเอา ไอ้จัดจ้านในย่านเนี้ยไอ้จัดจ้านในย่านนี้มาว่ะ
อะไรวะ เอ้ยเดี๋ยว ฝั่งนู้นเขามีอะไรกันวะ
ไปจัดจ้านในย่านเนี้ยไป
เฮ้ย
ไม่ครับตะกี้อ่อนให้
เฮ้ย
อ่านให้
เอ๊ะเค
แบบพอดีแบบว่าแบบอยากอ่อนให้นิดนึงอ่ะ
อ๋อ
อืม
ฝั่งนู้นเขาเถื่อน ฝั่งนู้นเขาเถื่อน
จัดจ้านในย่านนี้
ฝั่งนี้ก็อยู่ยากเหมือนกันนะ
พี่ยอมแล้วกันจัดจ้านในย่านนั้นน่ะ ก็มาดิฮาร์ดมาดิมาดิมาดิ
ผมก็ยอม เออ
สักทีเถอะสักทีเถอะ
นะ
มาสักทีเถอะขอร้อง
ผมไม่ได้กลัวอยู่แล้วนี่
เฮ้ยฝั่งนู้นเขาก็เถื่อนเหมือนกันนะเนี่ย
มาดิมาดิ
ทำไมฝั่งนู้นเถื่อนจังครับ
รีบเดินมานะรีบเดินมานะรออยู่
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เดิม
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม
เฮ้ย
ไอ้หนุ่ม
เฮ้ย
เอา ของที่กูแลกหายหมด
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มหนุ่มใจเย็นหนุ่ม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 ลงไปทำให้อะไรล่ะหนุ่ม
<laughs>
อ้าวไอ้หนุ่มแตกอ้าวได้มารอดเฉย
โอ้ ไอ้บุกเอาโดนนะ
ใครโดนวะ
<laughs>
นิวเหรอ
ไอ้หนุ่ม
ผมนี่แหละ
เอ้ย ไอ้หนุ่มก็ใจเย็นๆ
อ๋อก็เห็นเงียบไง
กำลังซุบซิบซุบซิบอยู่ไอ้หนุ่ม
อ๋อ
โอ้พ่อหนุ่มคนนี้เขามีปัญหาผมว่ะ ตัดทางก่อนเดี๋ยวเขามาอีกรอบ
<chuckles>
พี่อย่ามีปัญหากับไอ้ฮาร์ด
ทำไมวะพี่
รีบมาดิ รอไม่ไหวแล้ว
โอ้มาดิ
เอ้ยฝั่งนู้นเขาแตก
มาเหลี่ยมมาเหลี่ยมคุณอะไรเขา ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่
มันมีคนเหลี่ยมอยู่คนเดียวนะในตี้เนี้ย ในเนี้ย
ใครวะพี่
ไอ้ฮาร์ดไง
เฮ้ย
แม่
เหลี่ยม
น้องผมเขาเหลี่ยมอย่างเหลี่ยมกับใครมาวะ
เหลี่ยมอยู่คนเดียวเหลี่ยมอยู่คนเดียว มาดิฮาร์ด ไอ้นักเหลี่ยม
เหลี่ยมนะ
ฮาร์ดมันชอบเหลี่ยมนะทุกคนฮาร์ดมันชอบเหลี่ยม
โอ้เมื่อก
ผมเรียนตรงไหน
เออี้
เกือบตายโหแม่งได้ยินเสียงเท้าพอดีมีแค่นี้หรอ
โอ้ หูฟัง
<laughs>
มีแค่นี้หรอ
ดีเกินโอ้โห skill ปาก
ก็มาดิ ก็มาดิครับมีแค่นี้หรอ
พี่โบ๊ทมันไส้มั้งไงพี่
สไตล์บอลอยู่แล้ว
อะไรนะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุตส่าห์ไม่ฟัง
หยอกหยอกหยอกทักทาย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 ้
โอ ตายเฮ้ยมีคนเนียนบ้านมีคนเนียนมีคนเนียน
ไอ้ไอ้
มาดิ
เฮ้ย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 
โอ้โหแล้วจะโปเอาชิบหายแล้วทางตัน
มีคนในบ้านฮัท
มันโดน
ฮัทมีคนในบ้านฮัทฮัทมีคนในบ้าน
ไปไป
เอ้ยเอ้ยฮัทไปแล้วฮัทเอ้ยตีไป เอ้ยโดนลุมว่ะ
เขาเรียกว่าโถมโถม
ผมเลยเหรอ
พายุถมกระหน่ำ ไป
สวยสวยสวย
ลาก่อนพี่ผมก็ต้องไปแล้ว
เขาเรียกว่าโถม
ขอร้องขอร้องคำว่าขอร้องคำว่าขอร้อง
ขอร้องแล้วขอร้อง
ขอร้องอย่าร้องน้องชาย
เฮ้ยของมันข้างในของมันของมันหนาของมันหนา
<laughs> เฮ้ยขอนะ
ของมันหนา
<laughs>
ฮาร์ดพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วฮาร์ดพี่ไปแล้วพี่ไม่สู้แล้วฮาร์ดพี่ขอโทษฮาร์ดจะแตกก็ได้มันฮาร์ดจะแตกก็ได้มันฮาร์ดจะแตกก็ได้
ผมไม่ใส่จน พี่ผมต้องสนใจแล้วอันเนี้ยผมต้องสนใจแล้ว
นี่จัดจ้านปากจะแซบปากจะแซบ
เออปากอย่าแซบเอออย่าปากอย่าแซบนะหนู
ก็ปากแซบทุกคนจะไปหาเอง <laughs>
เออพี่ไม่เคยไปทำฮาร์ดเลยนะฮาร์ดเองจำไว้นะ
จำอยู่พี่จำตลอดผมรักพี่ชาย
พี่คนหนึ่งที่ไม่เคยทำเองอะเออพี่ช่วยเองตลอดอะ
โอ้โห โอ้โหมันใช้
เออ อ้าแม่งเอ้ยกูล่วง
โอ้ย โอ้
นี่
โอ้แม่งเหล็กสี่กองไปหมดเลย
จัดจ้านไหมล่ะจัดจ้านไหมล่ะ
มั่นใจเลยวะ
เออฮาร์ดบ้านเรานี่ฟาร์มแบบเต็มที่อะน้องชาย
ผมให้ลุงสองเราไหวหรือเปล่าถามแค่นี้แหละ
<coughs> อะไรมึงจะทำอะไร ไอ้ฮาร์ดเอาฮาร์ดเอา พี่ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วยเอ้ย
เฮ้ยเอ้า
เอา <laughs> เฮ้ยแล้วมัน
นะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
งงงง งงกันจ้ะ
เดี๋ยวอะไรวะ
อะไรฮาร์ดอะไรฮาร์ด
ไอ้ฮาร์ด
อะไรฮะอะไร
ฮาร์ดไม่รู้เหรอ
มันล่วงพี่ไอ้
ฮาร์ดโดนบอลยิงฮาร์ดไม่รู้เหรอ
ไม่ไอ้ฮาร์ดมันเดินล่วงผมเห็น
โดน โดนไอ้บอลเหลี่ยมโดนไอ้บอลเหลี่ยม
ไอ้บอลเหลี่ยมเมื่อกี้พี่เห็นไอ้บอลมันยิงธนูใส่ฮาร์ดเมื่อกี้
ไอ้บอลเหลี่ยม
ฮาร์ดพี่
เรียบร้อยแล้วผมแพ้แล้ว
ทำไมวะ
แม่งเอ้ยไม่น่าจัดจานในย่านนี้ซะเลย
ฮาร์ดเอาเองตายแล้ว
โดนเดิน
ไอ้บอลมันหักหลังอะฮาร์ด
ไม่
ใช่ไอ้บอลหักหลัง
พี่ไม่เคยทำเองฮาร์ด
ไอ้บอลหักหลังพี่เห็นอยู่ฮาร์ด
คนขายส้มตำถูกฆ่าพี่เอาดิทำจิตใจ
เออ
เออ
ต้องแบบ ขนาดไหนอะ
โอ้โห
ไอ้ฮาร์ดพี่เห็นอยู่เมื่อกี้พี่เห็นเลยแบบพี่เห็นชัดๆเลย
พี่ไม่เคยทำเองเลยฮาร์ด
ไม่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 พี่นิวอะพี่นิวอะผมแค้นพี่แหละ
อะไร
อ้าว
อะไรน้องรัก
ผมจะเป็นวิญญาณหลอกหลอน
น้องรักพี่ยังไม่ยุ่งอะไรเลย
วิญญาณหลอกหลอนอะ
พี่อยู่ส่วนพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ผมจะตามหลอกหลอนพี่คนเดียวอะ
เราต้องตัดกำลังทีละคนเชื่อพี่ว่า
ตัดไอ้นี่ก่อนเลยไอ้ข่าวเนี่ยแม่งไม่ยุ่งกับใครเลย
ใช่
ก็มาดิครับ
พี่ไป
ก็ตัดสะพานแล้วอ่ะเออจะมาก็มา
เอาเดเอาเดเอาเด
เฮ้ย
เฮ้ย
ชอบป่ะ
อะไรนี่
อย่าท้าทายอำนาจนะ
จะมาก็มาไม่กลัวไม่ได้หวั่นไม่ได้เกรงอะไรอยู่แล้ว
ผมบอกได้เลยว่าบ้านพี่บอลอะ แม่งกองทัพนาซีดีๆแหละ
ทำไม
ใช่เหรอวะ
ใช่
วะน้องชาย พี่ก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยเองพูดอะไรเองเนี่ยพี่ไม่รู้เรื่องนะ
โอ้โห
เออเองก็งูเงี้ยไปก่อนก็ได้
บอกไม่รู้ เอาเขาประชันกันแล้วพี่โบ๊ทเอา เฮ้ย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 
บึ้ม บึ้ม บึ้ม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  บึ้ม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  บึ้ม บึ้ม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  บึ้มบึ้ม
เฮ้ย
บึ้มบึ้มบึ้ม บึ้มบึ้ม บึ้มบึ้ม
เขาบึ้มอะไรกัน
บึ้มบึ้มว่ามาดิครับมาดิครับมาดิครับบึ้มเหรอบึ้มเหรอเราอ่ะโอ้ย
จัดจ้านในย่านนี้จริงๆครับคนนี้
ใส่หลายมั่ว
เอาอีกแล้วครับหาผมใส่ลาย ทำไมผมจะเป็นชุดหนังอยู่วะงงงมากเลย
ใช่มันมีวิธีเปลี่ยนตัวให้กลายเป็นเพชรไหม
เออตัวกันเพชรอะ
ไม่ไหวแล้วว่ะไม่ไหวแล้วว่ะต้องไปแล้วต้องไปแล้ว
ไหนพี่ไม่ต้องมาหาผม
เฮ้ยคิดเหมือนฉันหรือเปล่า
ไม่คิดเหมือนนาย
หรอกหรือเปล่า
ฉันไม่คิดถึงนายหรอกนะ
เขาฟาร์มบ่อยจริงๆนะพี่บอล
ไอ้บอลมันแอบฟาร์มบอลมันแอบฟาร์มไอ้บอลมันแอบฟาร์ม
ฉันไม่คิดถึงนายหรอกนะ ใจสั่นใจสั่นเพราะเธอบอกรักไปดีกว่า
เฮ้ยบอลมันแอบฟาร์มมัน
พี่ว่ะฮะ พี่เหรอฮะ
อย่าบอลมึงอย่ามึงก็จับมือไอ้ฮาร์ดก่อนมึงอย่า
ไม่ผมไม่ได้จับมือแต่ผมแค่ไม่ยิง
ใช่ผมแค่ไม่ฆ่าเขาเพราะเขา
ผมแต่ว่าเขาถ้าเขาต่อสะพานมาผมก็ยิงแต่นี่เขาไม่ต่อไง เขาไม่ได้มาหาผมไง
ใครจะไปต่อสู้พี่ พี่อยู่ข้างๆผมโดนทุบเตียงง่าย
ๆใช่ นี่เขาเรียกฉลาด
เฮ้ยฮา
ผมรู้อยู่แล้วว่าผมต้องตาย
เองนะพี่เดินสวนกับฮาร์ดเลยอ่ะ
ผมรู้อยู่แล้วว่าผมต้องตายไงเขาเรียกว่าเสียสละให้พี่บอลได้เกิด
เฮ้ย
เอาว่ะ เอาว่ะ
เอาว่ะ
ใช่ไหมพี่ชาย
พี่ยังไม่ทำให้เองสูญเปล่าน้อง
เดี๋ยวไอ้บอลสวนมาใครเป็นพี่มึง
เอ้ย ทำงี้ได้ไงวะ
สักพักก็ตู้ผมว่า
เอ้ยฮาร์ดดูมือพี่ดิน้อง เนี่ยพี่มีเนี่ย16 ใบน้อง
อะไร
เก็บไม่ตายไม่ตายเมื่อกี้ใครบุกบ้านพี่ก็เนี่ยแล้วอย่างนั้นอะไรอะ แบบบโดนลุมตีไปเดียวตายแล้วไปเดียวตายอ่ะ ไม่ได้หวั่น
มาล่อ6 เม็ด
ผมขอบอกเลยว่าใครบุกบ้านพี่บอลนี่โคตรคิดผิด
ก็สองคนนั้นก็ไปตีกันก่อน
รู้ได้ไง ก็คิดผิดอ่ะ
เอ้ยเห็นฝั่งนั้นแล้ว
ผมจะเอาคนปากแซบก่อนจริง
ไม่ไหวอ่ะเห็นแล้วมันไส้อ่ะ
หมายถึงพี่นิวใช่ไหม
หมายถึงไอ้บอลเนี่ย ตรงๆเอาฮาร์ดแตกแล้วเหรอ
ใช่
แตก
ตั้งนานแล้วพี่
ผมไปตีเตียงมันมาเองเนี่ย
แม่งเอ้ย จัด
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ผมจะไปหาบอลอีกรอบหนึ่งบอกเลย
ฮะ มาหาผมเหรอ
เออ
เฮ้ยใจเย็นดิผมไม่เคยทำอะไรให้พี่เลยนะ ผมไม่เคยไปบ้านพี่เลยนะ แต่พี่จะทำกับผมอย่างนี้บอได้ ผมไม่เคยไปหาพี่เลย
พี่บอลวางกับดักไว้ตรงนี้พี่
อะไรนะ
กับดักโอ้วางไว้เยอะๆเลยแล้วอ้อมเลย
อะไรนะ
แนะนำกันว่ะ
อ้อมเลยอ้อมเลยวางนั่นแหละนั่นแหละพี่วางนั่นแหละ
ดีดีดีอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ นี่แหละ
นี่แม่งรู้เหลี่ยมว่ะ
ไม่พี่
ขุดมาทีนี้คือตายอย่างเดียวอ่ะ
พี่ขุดเข้าไปข้างในเตียงพี่แล้วพี่ก็วางTNT ไว้สักสองลูก
บึ้มหมดไอ้เหี้ยหายที่วางมา
โอ้แม่งเอ้ย
หมู่บ้านมันปราสาทมันสร้างปราสาทหรือไงวะเนี่ย
<laughs> ขุดเข้าไปยังไงวะ
ไม่แค่ภายนอกกับปราสาทภายในนี่ยังบาง
สาดจะชัด
เดี๋ยวพกTNT ไว้สักพันลูก
โหทีก็เอาไม่แตก ข้างในนี่ฟาร์มมาเต็ม
เฮ้ย
ข้างในนี่ TNT ไม่ใช้ไม่ได้อย่างนี้ดีกว่า
ไม่หวั่นใช่ไหมไม่หวั่น
ทำเพื่อให้น้องพี่คนหนึ่งมันชนะนะ
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวกูเห็น มึงไปไหนมึงจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหนของมัน
เฮ้ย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 อ้าว
ไอ้ กำแพงสูงสัตว์
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ให้มันตี silverfish มันช่วยว่ะ
บอก
เอ้ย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 
ตี
มันเลี้ยงไว้เต็มบ้านอ่ะ
โอ้โหแม่งเลี้ยงเต็มบ้านเลย
นี่ผม
ฉลาดอีก
เอ้ยเมื่อกี้เห็นใครวิ่งไปไม่รู้
พี่นิวพี่ฟังผมนะข้างในอ่ะแม่งอย่างกับกองทัพแบบนาซีเลย
เอ้ยขอบคุณที่เอาเอ็มเรามาแจก
กองสาบแบบแมลงสาบแม่งเต็มเลย
เอาเอ็มมาเล่ามาแจกเฉยโอ้
ลุมไอบอลแล้วจบเกม
เอาเฮ้ย เกิน
ภูมิใจว่ะ
เห็นด้วยไหม
เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยครับ
ไม่
เห็นด้วย
ผมเห็นด้วยที่จะล้มพี่นิวก่อนนะพี่เพราะว่าพี่นิวอันตรายสุดแล้ว
อันตรายสุดแล้ว แค่บ้านผม เปาะเนี่ย
โทษทีอยากให้น้องพี่ชนะครับ
เฮ้ย
จบปะครับ
ไม่ต้องรีบก็ได้พี่
พี่บอล
อ่ะ
ไอ้คนตายเงียบปาก
ไปนอกบ้าน
คนตายเงียบปากคนตายเงียบปากด้วย
เสียใจ
อะไรนะพี่ อะไรนะฮะ
อ๋อเรียบร้อย
เฮ้ยเร็วไปบอลจะแตกแล้ว
อ้าว
บอลจะแตกแล้วบอลจะแตกแล้ว
เฮ้ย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  แมลงสาบแม่งโคตรป่วนเลย
แมลงสาบไอ้แมลงสาบเอ้ย
แมลงสาบแม่งแน่นอนว่ะ
โอ้ โหบอลทำลายบ้านตัวเองกับบอล
โคตรบื้อเลยพวกมึงเนี่ย
ไม่ให้มันใช้ระเบิดไงให้มันใช้ระเบิด
โอ้ระเบิดมีเป็นร้อยน้อง
บอลรอพี่ก่อนนะ
ไม่ผมไม่อยากรอผมกันบ้านแบบ
ไม่เกี่ยวครับ
การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
มันคือคำเลยนะมันคือคำเลยนะ คำแก้ตัว
คำแก้ตัวสุภายิ
มันคือคำแก้ตัวของคนที่แบบว่า แบบว่าแถ คนชอบแถ
ไม่ครับ
บอลมันชอบแถนี่คือคลิป35 นาทีนะครับยังไม่จบเลย
ไอ้ silverfish ไอ้เวน
คลิป35 นาทีนะ
เรียบร้อยบ้านพี่บอลแตกเรียบร้อย
เฮ้ย เอาระเบิดเอา
เฮ้ยเฮ้ยเตียงโผเฮ้ย
เตียงโผเตียงโผ
โอ้เตียง
เรียบร้อยพี่ผมจัด
สุดยอดน้อง สุดยอดเลยว่ะ ใครบอลย่างใครบอลย่างมันไม่ตาย
ยังพี่มาดึงหนีอยู่หนีอยู่
เอาให้บอลตายดิเอาให้บอลตายดิ
เอ้ยทิ้ง ดาบทิ้งดาบ
ต้องสวนกลับแล้วพี่บอลพี่ไม่มีจะเสียแล้วผมบอกเลย
ใช่พี่
บอลเหลือนี้ พี่ผมจัดการให้แล้วนะพี่
ยอดเลยน้อง
พี่พกทีไป11ลูกเลยเหรอ
นี่พี่ไปทำอะไรด้วยพี่ไปทำอะไรด้วยนี่
พี่ขุดได้พี่ขุดไม่ได้ไง
พี่มีที่ขุดแต่พี่ไม่ขุด
เฮ้ยโอ้โหดูมันพี่โอ้โห
มาดิมาดิเอาดิเอาดิไปดิไปดิ
ไม่มี ender pearl
เยอะ
พวกคุณนี่จะโกงผมขนาดไหนดูดิเกินไป
พี่ผมตายแล้วพี่ไปทำผมไม่ได้
อ๋อลืม
มาดิมาดิมาดิ
ฟิว
โอ้โห silverfish โอ้โห โอ้โหบอล
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เยอะมากพี่เยอะมาก
ไม่ได้เยอะเลย ไม่เยอะเลย
ลาก silverfish หนีกัน มา
เดี๋ยวพี่ช่วยฆ่าพี่เดี๋ยวพี่ช่วย
เออดู มีการช่วยกันด้วย
อุ้ย
เอ้า เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
พี่
เฮ้ยเดี๋ยว
silverfish แม่งโหดว่ะ
Of God of Year of the Year of the future
โอ้
เฮ้ย
สวัสดีครับ ดูดิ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 
โอ้โคตรป๊อตอ่ะ โอ้โห
มาแล้ว
อะไรของพี่เนี่ย
พี่โบ๊ทไปไหนวะ
หนียังหมา
ไม่ได้หนี
หนีหนีนี่เรียกว่าหนี
มาดิ มาดิครับ
มาดิ
ตั้งหลักเขาเรียกว่าตั้งหลัก
ประชันกันเลย เลย
มาดิครับ มาดิครับ
ไปกันเลย
มาครับนี่
หลบถัง silverfish ว่ะ
ทิ้งด้วยเอ้ยดูดิ ดูดิน้อง
โอเควะ เอาพี่บอสเอาหุยเกือบ อะไร
จ่าดำจ่าดำจ่าดำ จ่าดำจ่าดำจ่าดำ เฮ้ย
เอ้ยบอลเกือบแล้วบอล
จ่าดำ จ่าดำจ่าดำ
พี่บอสกินพี่บอสกินแอปเปิ้ลพี่บอส
จ่าดำจ่าดำจ่าดำ
อย่างน้อยเราก็แพ้แบบมีศักดิ์ศรีเว้ย
จ่าดำจ่าดำ
ไม่กลัว แอปเปิลเราไม่ต้องใช้
เออเออ
เราต่อให้
ใช่เหรอ
อยากชนะก็ชนะไปเลย
เออ
เฮ้ยอย่าทิ้งดาบทิ้งดาบ
<laughs> ทิ้งดาบทิ้งดาบ ดูพี่โบ๊ทสู้แบบมีศักดิ์ศรีด้วยอะตอนทิ้งดาบเขาไม่ตีอ่ะดูดิ
เอ้ยใช่เหรอ
ใช่ใช่ดูดิ
ต่อให้ธนูนี่
เนี่ยโอ้โหใช้ดาบกับธนูอะระยะใกล้อ่ะ
แอปเปิลไม่ใช้ด้วยครับโทษที
TNT อีกแล้วโอ้โห
เออแอปเปิลจะใช้เลยแอปเปิล
นี่เซียว
พี่โบ๊ทใกล้ชนะแล้วพี่พี่โบ๊ทใกล้ชนะแล้วพี่
จะใช้เลย พี่ใกล้แพ้แล้ว
พี่ใกล้แพ้แล้วพี่ทีเดียว
อยากกินนะครับ
ตายกันยะเออ
ไม่กินไง ไม่กินครับ
ไม่รอบแรกคุณกินนะครับรอบแรกคุณกินผมไม่กินตั้งแต่แรกอะครับ
เอา ไม่มีกติกาครับ
ก็ไม่มีแต่กูว่าจะพูดอย่างนี้
เอา ก็ไม่มีกติกาครับ
ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ความเป็นลูกผู้ชายของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันทุกคน